สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีสิงห์กันนะคะในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนนะคะค่ะก็ไฮไลท์มันก็แบบมันก็แบบน่าสนใจนะคะนะจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเดินหน้าในเดือน กันยายนนะคะวันที่พฤหัสบดีวันที่ 21 กันยายนท่านเดินหน้าแล้วนะคะในราศีธนูอยู่นะพระเสาร์ท่านก็เดินหน้าวันที่ 19 นะคะ กันยายน 2563 ที่การเดินหน้าของท่านเนี่ยยังสถิตอยู่ที่ราศีธนูซึ่งเป็นเรือนปุตตะนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะก็ถือว่าได้ตำแหน่งราชเกณฑ์สิ่งดีๆก็จะเข้ามาแล้วแหมเป็นราชาเลยนะคะ มีโอกาสติดต่อในแดนไกลและคนต่างประเทศแดนไกลก็จะให้คุณแก่เจ้าชะตานะคะและเดี๋ยวถ้า ท่านไปสถิตอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยอ้าวชีวิตเหมือนกับต้องต่อสู้สักหน่อยนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะนะแต่ทีนี้จากปุตตะไปเป็นอริก็ต้องระมัดระวังนะก็เหมือนกับว่าทำอะไรมันมักจะมีเงื่อนไขนะมักจะแบบลำบากขึ้นเนิ่นนานล่าช้ารอคอยแต่ประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ ต้องระมัดระวังมักจะเป็นการ เรียกว่าต้องระวังการทรยศหักหลังด้วยอาจจะมีการเรื่องของการ เซ็นสัญญาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะเรื่องของ การงานนะแต่การงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นงานที่ถ้าไปทำในแดนไกลเนี่ยก็ถือว่าดีหรือว่าเรียกว่าต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นก็ในประเทศแดนไกลก็ต่างประเทศนะคะก็ไปมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะเกิดผลดีหรือมีการเพิ่มธุรกิจธุรกรรมในการ ทำงานก็ได้นะคะเรื่องของการเงินสิสำคัญนะจะทำงานแล้วไม่ได้เงินอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้อีกนะคะแต่ทีนี้ว่าช่วงนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยสถิตอยู่นะดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวการงานด้วยและเป็นดาว เรือนสัจชะด้วยนะมีการเดินทางระยะใกล้ๆมีเกี่ยวข้องกับการงานซึ่งเกี่ยวข้องกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนซึ่งจะให้คุณแก่เจ้าชะตาแต่ก็ไม่แรงไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแรงไม่เยอะนะเพราะพระศุกร์เนี่ยเป็นน้ำในเรือนไฟแต่ก็ถือว่ามีการทำในเรื่องของกิจกรรมกิจการที่ทำให้เกิดการทำมาหาได้หรือรายได้เกิดขึ้นซึ่งดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วมีกลุ่มกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะเรียกว่าคู่พลังจักรพรรดิเลยช่วงปลายปีเนี่ยดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเสิร์ชนะก็คือเดินเร็วนะคะเดินเร็วเดี๋ยวท่านก็ยกย้ายมาแล้วนะคะนะจากราศีกันมาจากราศีสิงห์มาสู่ราศีกันตอนกลางเดือนนะคะกลางเดือน จากกลางเดือน สิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายนแล้วก็จากกลางเดือนกันยายนถึงกลางเดือนตุลาคมก็จะมาสถิตที่ราศีตุลแล้วนะคะเพราะนั้นการเดินเสิร์ชครั้งนี้ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยวิ่งเร็วได้เร็วได้ดีนะคะเพราะเป็นเกษตราธิบดีนะก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งของการทำมาหาได้ที่ดีของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะอาจจะเป็นช่วงปลายปีแล้วก็ การงานเนี่ยเข้าที่เข้าทางเกิดขึ้นนะคะดาวการงานของเขาก็คือดาวพระศุกร์เพราะนั้นดาวพระศุกร์วิ่งก็คืองานวิ่งแน่นะงานวิ่งงานเยอะนะไปกับดาวพระพุธด้วยนะเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมักจะ มีในเรื่องของการงานและการเงินที่ดีนะคะเพราะว่าดาวกลุ่มนี้ท่านจะไม่ห่างจากกันท่านจะจับกลุ่มไปด้วยกันเพราะนั้นพระอาทิตย์คือตนุนะคะพระพุธคือดาวการเงินนะคะแล้วพระศุกร์ท่านก็ตามมาดาวพระศุกร์ก็ช่วยหนุนในเรื่องของการเงินนะการติดต่อสื่อสารและการงานเพราะนั้นการเงินการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าจะดีไปเรื่อยๆนะแต่อาจจะสะดุดเนี่ยสะดุดแบบเนี้ยแบบดาว พระอังคารเนี่ยอาจจะเดินถอยหลังอย่างเงี้ยก็ทำให้มีภาระผูกพันในเรื่องของครอบครัวเรื่องของรถเรื่องของบ้านนะเรื่องของกิจกรรมกิจการภายในบ้านที่อาจจะมีสะดุดในบางเรื่องนะอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นคุณพ่อคุณแม่ เป็นห่วงเป็นใยกันอย่างเงี้ยนะทำให้ต้องลดภาระในเรื่องของการงานเกิดขึ้นและโดยที่ดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีแต่ถ้าไปเรือนอริก็จะ ลดน้อยถอยลงในเรื่องของความดีความสว่างความเจริญซึ่งเป็นเรือนปุตตะนะช่วงนี้มีโอกาสริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะก็ พอเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะก็ถือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมีการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตทีเดียวนะเพราะว่าเป็นราศีมีนนะคะก็และดาวพระเสาร์ก็จะสถิตอยู่ที่เรือนอริเพราะนั้นการที่ดาวสู่พระภพของ ราศีใดทุกๆราศีด้วยเนี่ยอย่างอันนี้ราศีสิงห์อย่างเงี้ยนะ ดาวในเรือนสุภภพของดวงเมืองดวงโลกไปสถิตที่ เรือนอรินะเราก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของการงานและการเงินดีก็โอเคแล้วนะคะค่ะก็ ในเรื่องของ ดาวพระเกตดาวพระเกตก็ ท่านจะเดิน ย้อนจากมาที่เรือนปุตตะนะก็มีวาสนาในเรื่องของ การไหว้พระสวดมนต์นะหรือว่าการทำสมาธิหรือเกี่ยวข้องกับการทำบุญมากขึ้นนะคะเพราะว่าในดวงชะตามีดาวพระมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนสุภะนะการนั่งสมาธิเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีนะไหว้พระนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ดีแต่ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยไปสถิตอยู่เรือนมรณะนะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะบางครั้งก็ขยันขันแข็งดีบางครั้งก็รู้สึกท้อแท้นะบางครั้งก็ได้อยู่บ้านบางครั้งก็ไม่ได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยนะบางครั้งก็มีรถบางครั้งก็ไม่มีรถบางครั้งมีบ้านบางครั้งก็สูญเสียเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็ต้อง ดูแลตัวเองนะตรงนี้หรือว่ามีการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าคู่ครองความรักเนี่ยเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแดนไกลหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาเกิดขึ้นหรือไปเจอกันในต่างถิ่นต่างภาษาทำให้ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนก็อาจจะเป็นไปได้อีกนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์แต่ถึงอย่างไรก็ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีสิงห์นะคะนะไปจนถึงปลายปีนะถือว่าเป็นช่วงที่ดีส่วนปีหน้าก็จะเป็นช่วงของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่านะจะบอกไม่ดีก็ไม่ได้แต่อาจารย์คิดว่าเป็นช่วงของการเดินทางการจากจรเข้ามาเกี่ยวข้องนะในเรื่องของความรักคู่ครองอาจารย์คิดว่า ใน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแล้วก็การให้คุณกับเจ้าชะตาหรือเจอคนที่เราได้สร้างบุญไว้แต่ปางก่อนนะมาพบมาเจอกันนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์และทุกท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ